มีทักทายเข้ามาเยอะมาก ให้รีวิวไข่เค็มที่ทำจากไข่ไก่หน่อย วันนี้เรามาจัดให้แล้วนะคะ ทำทั้งไข่ไก่และไข่เป็ดเลยค่ะ นำไข่มาใส่ภาชนะแล้วก็เทน้ำส้มสายชูลงไปแช่เขาไว้นะคะ ไข่ไก่เนี่ยเราจะแช่ด้านละ 20 นาทีค่ะ ไข่เป็ดก็เช่นกันนะคะนำมาใส่ภาชนะแล้วก็เทน้ำส้มสายชูลงไปค่ะ ไข่เป็ดเปลือกเขาจะบางหน่อย เราจะแช่ด้านละ 5 นาที เพื่อประหยัดน้ำส้มค่ะทุกคน ไม่ใส่ให้ท่วมค่ะ น้ำส้มสายชูเราก็สามารถกลับมาใช้ได้อีกนะคะ แช่เข้าไปสัก 5 นาทีแล้วก็มากลับด้านแล้วเราก็ถูนะคะ ถูให้สะอาด ไม่ต้องไปล้างน้ำอีกนะคะ แล้วก็มาคลุกเกลือค่ะ เกลือใช้ได้หมดนะคะ เกลือสมุทร เกลืออะไรใช้ได้หมดอะค่ะ เกลือใช้ในครัวเรือน แล้วก็นำเกลือมารองก้นภาชนะแบบนี้นะคะนำลงไปดองค่ะ เกลือนี่เราก็สามารถนำมาใช้ได้หลาย ๆ ครั้งเลยนะคะ ไข่ไก่เปลือกเขาจะหนา เราจะแช่เขาด้านละ 20 นาทีค่ะ ถูให้สะอาดนะคะ แล้วก็ไปทำเหมือนกันค่ะ ไข่ไก่เราใช้เวลาดองนานนิดนึง อีก 10 วันเราจะมารีวิวไข่ดาวที่ทำจากไข่เค็ม ไข่ต้มจากไข่เค็ม ไข่แดงเค็ม วิธีเก็บไข่แดงเค็ม และคำถามยอดฮิต ไข่ขาวที่ทำจากไข่แดงเค็มเอาไปทำอะไรได้บ้าง ปักหมุดเลยค่ะ อีก 10 วันเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ครบ 10 วันแล้วเรามาดูไข่เค็มแห้งที่เราทำไว้กันนะคะ ใครยังไม่ได้ดูวิธีทำไข่เค็มแห้งให้ย้อนไปดูที่ EP 1 ได้เลยค่ะ เราจะมาดูทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่ไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน นำไข่ออกมาแล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ที่เราดองนานเพราะว่ามีไข่ไก่ด้วยค่ะทุกคน ไข่ไก่กว่าจะเค็มมาใช้เวลามากกว่าไข่เป็ด 2-3 วันเลยนะคะ เราไปเริ่มต้นที่ไข่ต้มเค็มกันก่อนค่ะ ในการต้มถ้าน้ำเดือดแล้วเราจะลดเป็นไฟอ่อน และต้มเป็นเวลา 15 นาที จากนั้นนำไปพักน้ำเย็น อย่าเพิ่งผ่าตอนเขาร้อนนะคะ รอให้เขาเซ็ตตัวก่อนค่ะ มาดูไข่เค็มต้มไข่เป็ด ว้าว สวยมากค่ะ ไข่ไก่ค่ะทุกคน สวยไม่แพ้กันค่ะ มาดูไข่ดาวเค็มกันค่ะ เริ่มจากไข่เป็ด ไข่แดงกลมสวยเลยค่ะทุกคน ไข่เป็ดเริ่มดาวได้ตั้งแต่ 5 วันนะคะ ไข่ไก่เริ่มดาวได้ตั้งแต่ 7 วันค่ะ มาดูไข่แดงเค็มกันค่ะ ไข่แดงกลมและก็แข็งดีนะคะทุกคน นำไปล้างที่น้ำไหลผ่านแบบนี้นะคะ ล้างเมือกไข่ขาวเขาออกให้หมดค่ะ ในการเก็บไข่แดงเค็ม นำบล็อกมาใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็นำไข่แดงเค็มลงไปแช่ ปิดฝาให้สนิทและนำแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลยนะคะ ไข่ขาวเค็มก็นำใส่ถุงปิดให้สนิทแล้วก็แช่ฟรีซไว้เลยค่ะ ซ้ายมือคือไข่เป็ด ขวามือคือไข่ไก่นะคะ ไข่ต้มเค็ม ไข่ดาวเค็ม และไข่แดงเค็มค่ะทุกคน EP ต่อไปมาดูว่าเชฟจะเอาไข่ขาวเค็มไปทำเมนูอะไรนะคะ